บ้านเราเองอะส่วนใหญ่นักเขียนทำงานคนเดียว ทั้งวาดแต่งเรื่องทำเองหมดทุกอย่าง ภาพในหัวตัวเองมันชัดอยู่แล้วไง พอไม่ต้องไปอธิบายใครปุ๊บ storyboard ก็ก็ไม่ต้องก็ได้ แต่จริงๆจำเป็นนะ
You look into my eyes and felt a feeling.
โย่สวัสดีครับ ก็พบกันอีกครั้งกับผมกับ JINinspire Artist with Mac นะครับ อย่างแรกเลยรู้จัก storyboard ก่อนเนาะ ผมรู้จักคำนี้ตอนที่เริ่มทำการ์ตูนส่งสำนักพิมพ์ ก็ไม่ได้วาดในบอร์ดแต่เขาเรียก storyboard ก็งงเหมือนกัน จุดประสงค์ของมันมีไว้ทำอะไร หนังแอนิเมชันก็เป็นแบบหนึ่ง โฆษณา comic มังงะ ก็ storyboard แตกต่างกันไป ถ่ายทอดเรื่องราวที่มีอยู่ในหัวเราอะครับ ลงไปในกระดาษ คนอื่นที่ไม่ได้คิดเหมือนเราอะเขาเห็นภาพตรงเนี้ยแล้วเข้าใจไปในทิศทางเดียวกัน ถ้าไม่มี storyboard เนี่ย ทุกคนก็จะมีโลกของตัวเอง <laughs> มันก็จะไม่เหมือนกัน เดินเข้ามาในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ซึ่งผู้คนใช้ชีวิตกันอย่างสนุกสนานรื่นเริงอะไรเงี้ย หมู่บ้านของแต่ละคนไม่มีใครเหมือนกันเลย พอมีบอร์ดปุ๊บเนี่ยมันเหมือนเป็น position ว่าเฮ้ยแบบนี้นะ ให้ทุกคนเห็นตรงกัน จะได้ทำงานได้ราบรื่นขึ้นแอนิเมชันเนี่ยยังไงก็ต้องทำอยู่แล้ว comic มังงะเนี่ยที่ไม่ได้อยู่ในสำนักพิมพ์นะ คือเข้าใจไงผมทำมาหลายแบบมากงั้นเนี่ยบ้านเราเองอ่ะส่วนใหญ่นักเขียนทำงานคนเดียว ทั้งวาดแต่งเรื่องทำเองหมดทุกอย่าง หลังๆจะทำ marketing เองแล้วด้วย พอมาทำงานคนเดียวปุ๊บเนี่ยภาพในหัวตัวเองมันชัดอยู่แล้วไง ดังนั้นเลยไม่ต้องอธิบายให้ฟัง พอไม่ต้องไปอธิบายใครปุ๊บ storyboard ก็ก็ไม่ต้องก็ได้ แต่จริงๆจำเป็นนะ อีกอย่างหนึ่งที่หลายคนไม่ค่อยทำ storyboard เนาะ เฮ้ยวาดไม่เป็นนะวาดไม่เก่งอะไรเงี้ย ก็เลยไม่อยากทำ storyboard จริงๆแล้ว storyboard ไม่ต้องวาดก็ได้ ทำเป็นช่องไฟเป็นลำดับเหตุการณ์ว่าช่องแรกใครทำอะไรเขียนบรรยายไว้ก็ได้ครับ ส่วนส่วนคนที่วาดได้ก็มีปัญหาอีกเหมือนกันว่า storyboard มันไม่สวย ไม่อยากแก้บ่อย มันไม่สวยอยู่แล้ว มันเป็น storyboard ที่เคยทำงานกับบริษัทต่างประเทศมาเนาะ เห็นบอร์ดที่เขาส่งมาให้เนี่ย เชื่อไหมว่าบอร์ดห้าครั้งที่ส่งมา ไม่เหมือนกันสักครั้งเลย เปลี่ยนตลอด บอร์ดสุดท้ายที่ส่งมาให้ก่อนจะเอาไปเริ่มถ่ายจริงอ่ะ ก็ไม่เหมือนกัน ปรับเพื่อให้มันดีขึ้น ถ้าไม่มีอันแรกมาก่อน มันก็ไม่มีอันที่สอง ไม่มีอันที่สอง ก็ไม่มีอันที่สาม เราไม่ได้ทำบอร์ดที่ดีที่สุด เราขึ้นหิ้งไว้ ระหว่างแก้ storyboard กับแก้งานจริง อยากแก้ไหนมากกว่ากัน เสียเวลาวางแผนดีกว่าไปแก้เอาหน้างาน ผมเข้าใจนะ ผมก็เป็นคนหนึ่ง เนื้อรู้วันนี้เนื้อเรื่องก็ยังไม่จบ มันอัปเดตตลอด มันมีมาใหม่ๆเพิ่มตลอดเนาะ แต่ถ้ายังไม่เริ่มทำ storyboard สักที มันก็จะอยู่แค่นั้นแหละ เรื่องบางอย่างที่มันหายไป บางทีมันได้จาก storyboard นะ คุณยังมีเหตุการณ์ที่หนึ่งอยู่อะแล้วคุณก็ย้ำเหตุการณ์ที่หนึ่งอยู่ในหัวคุณอะเหตุการณ์ที่สองมันยังไม่ดำเนินต่อ พอคุณเอาเหตุการณ์ที่หนึ่งมาเคลียร์ลงไปในกระดาษปุ๊บเนี่ย มันเหมือนกับว่าฉันฟันธงแล้ว เหตุการณ์ที่หนึ่งจบตรงนี้นะ สมองมันจะเริ่มคิดเหตุการณ์ที่สองแล้วมันก็จะไปต่อเรื่อยๆ หนังหลายๆเรื่องมาเวลอะไรเงี้ย เราก็รู้อยู่ว่ามันมีซีนที่ถูกตัดออก ซีนที่ถูกคัดออกไปเยอะมากกว่าหนังจริงไม่รู้ต้องเท่าไหร่ แล้วความสมบูรณ์แบบที่คิดไว้ในหัวนั้นมันอยู่ตรงไหน มันไม่มีอยู่จริง เพราะคุณจะเก่งขึ้นทุกครั้งจากการที่คุณเริ่มลงมือทำอยู่แล้ว วิธีคิดในการทำสำคัญประมาณนี้แล้วกัน ถ้าชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วย ผม JINinspire Artist with Mac บ๊ายบาย สวัสดีครับ